ขายเหรียญ อี พี ที่สิบห้า ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมทั้งท่านหญิงและก็ท่านชายทุกคนทุกท่านฮะ เข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบห้า ที่ ขายเหรียญนะท่านผู้ชมเนาะก็ประมาณนั้นอ่ะดูเอาฮะนี่คือรายการเหรียญฮะที่ป.ปลานำมาแบ่งปันท่านผู้ชมฮะก็มีเหรียญเด็ดๆอยู่พอสมควรเนาะประมาณนี้ถือว่า อี พี นี้นั้นใครไม่ดูถือว่าพลาดใครไม่ดูน่าเสียใจ ป.ปลานำมาลงตอนบ่ายเนี่ยพอดีของเข้ามาเยอะท่านผู้ชมป.ปลาเลยต้องมาเปิดเป็นรอบที่สองถ้าใครดู อี พี ที่สิบสี่นั้นก็เป็นวันเดียวกันกับวันนี้นะวันที่ยี่สิบ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบห้าแต่มารอบบ่ายท่านผู้ชมฮะบ่ายค่ำแน่นอนเลยกว่าจะบันทึกเทปเสร็จโอเคเนาะ เรามาเริ่มรายการเหรียญที่ป.ปลาจะนำมาแบ่งปันกันใน อี พี นี้เลยดีกว่าเนาะ ท่านผู้ชมฮะด้านบนสุดฮะน้องเขาใส่ตลับไปให้ฮะลืมฮะสำหรับเหรียญ เนื้อเกินมีเรือเนี่ยอ่ะเนื้อเกินมีเรือท่านผู้ชมประมาณเนี้ยเห็นไหมเอ่ยปกติจะไม่ได้ใส่ตลับใส่เมาส์อะไรให้นะแต่ว่าน้องทีมงานเขาลืมน้องผู้ช่วยลูกหลานนะลืมฮะก็เลยใส่ตลับเลยป้าป้าบอกเออก็ไม่ต้องแกะแล้วล่ะอ่ะปล่อยไปอย่างนี้แบ่งปันไปอย่างนี้เลยอ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญมีเรือมีกันอยู่ไม่กี่เหรียญประมาณ สี่ห้า เหรียญเองอ่ะ โอเคนะฮะเหรียญละสามสิบบาทโอเคนะ เหรียญละสามสิบบาทไม่คิดค่าตลับด้วยวันนี้ให้ไปเลยอ่ะไหนๆน้องเขาก็ใส่แล้วเอาแล้วตรงนี้นะใครอยากได้เนาะเหรียญมีเรือนะมีกันอยู่ห้าเหรียญเองมั้งนะถ้าอยากได้โอเคนะฮะตรงนี้มีหกวาระไม่ซ้ำสำหรับสิบบาทสองสี่ที่ระลึกฮะหกวาระไม่ซ้ำเรามีกันอยู่สี่ชุด อ่ะสภาพผิวสวยฮะสภาพผิวสวยใช้ได้เลยท่านผู้ชมฮะนับวันก็จะหาสภาพผิวสวยๆได้ค่อนข้างจะยากแล้วแหละเนาะ อ่ะโอเคนะฮะใครอยากได้เหรียญละสิบแปดบาทหกวาระไม่ซ้ำเรามีกันอยู่หกชุดป้าป่าจะไปเร็วนิดนึงท่านผู้ชมเนาะอ่ะ หรือใครที่อยากได้ฮะสำหรับเหรียญเด็ดๆฮะ สิบบาทสองสี่ที่ระลึกฮะเหรียญที่ป้าป่าเคยทำไว้ตั้งแต่หนึ่งล้านเหรียญสองล้านเหรียญนะท่านผู้ชมฮะ ใครอยากได้อ่ะเนี่ยสภาพผิวสวยทั้งหมดเลยฮะถ้าไม่สวยเนี่ยอยู่ที่หกสิบบาท วันนี้สวยหมดทุกเหรียญฮะ เป็นเหรียญที่ป้าป่านั้นเก็บไว้วันนี้นำมาแบ่งปันช่วยอ่ะใครอยากได้เหรียญละ รู้สึกว่าอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะเคยร้อยหนึ่งแต่ป้าปาขอแปดสิบบาท อ่ะ นักสะสมจริงๆก็คงจะพอมองออกนะคุณภาพเงินกับคุณภาพของเหรียญเนาะก็ ลองลองดูนะฮะอ่ะสำหรับนักสะสมนะถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ค่อนข้างจะ อืมจะสู้ราคาได้ยากนิดนึงแต่ป้าปาก็จะพยายามนะฮะเนาะจะพยายามนำเหรียญที่มีคุณค่ามีคุณภาพสูงเนี่ยไปบวกลบกับกับราคาซื้อขายท่านผู้ชมฮะอ่ะใครอยากได้ฮะเหรียญละแปดสิบบาทหมดทุกเหรียญเลยสภาพผิวสวยฮะท่านประมาณเนี้ยนะโอเคเนาะต่อมาท่านผู้ชมฮะแปดอันดับหายาก ตัวติดผลิตน้อยสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้ สี่สิบเอ็ด นะสภาพผิวปันนี้อ่ะใกล้เคียงกันทั้งหมดฮะท่านผู้ชมฮะ ใกล้เคียงกันทั้งหมดใครอยากได้ฮะก็มีปีสี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ สี่สาม ห้าสาม สี่สี่ ห้าสี่ สี่ศูนย์ฮะที่ปะปาเคยจัดไว้สี่ร้อยบ้างสามร้อยบ้างสามร้อยห้าสิบบ้าง อี พี นี้ฮะสามร้อยห้าสิบเหมือนเดิมฮะปกติจะสี่ร้อยนะฮะสภาพผิวเหรียญปันนี้ ท่านผู้ชมฮะเชื่อไหมว่าปอปานั้นได้นำชุดของปอปานั้นนะมาเปิดให้แสดงว่าปอปาเก็บไว้ตั้งแต่หลายปีเนี่ยย่อมเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ถึงจะไม่เต็มร้อยก็เป็นผ่านใช้ก็จริงแต่ค่อนข้างสมบูรณ์ชุดนี้ที่จริงปอปาจะขายสี่ร้อยด้วยซ้ำแต่ไม่เป็นไรฮะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาอุดหนุนเหรียญในช่องของปอปาฉะนั้นชุดนี้สามร้อยห้าสิบอ่ะมีกันอยู่ชุดเดียวเนาะโอเคนะฮะโอเคนะต่อมาฮะเป็นเหรียญ ห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมสภาพสวยงามเท่าที่ปอปาเคยเก็บรักษามาฮะอ่ะดูตรงไหนฮะดูที่ชุดของครุฑนะ ดูที่น้ำเงาจับ ดูที่ปากของครุฑฮะ นะถ้าปากของครุฑเนี่ย มีจำนวนน้อยไม่อ้าปากโทษทีท่านผู้ชมนะแสดงว่าจมูกหรือจะงอยของครุฑเนี่ยกระทบกระแทก ผ่านการใช้งานมามาก จะไปปกปิดปกกลบเกลื่อนปากของครุฑนะฮะ โอเคนะถ้าปากครุฑอ้าได้กว้างได้มากเท่าไหร่เนี่ยท่านผู้ชมขอใช้ภาษาบ้านๆนะนั่นหมายความว่าความสมบูรณ์ค่อนข้างจะชัดเจนโอเคไหมฮะดูเอาทั้งทางด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าโอเคไหมอ่ะ จะงอยของครุฑก็คือลบเข้าไปด้านในเยอะนี่แสดงว่าปากของครุฑเหลือน้อยถ้าหากปากของครุฑเนี่ยอ้าได้กว้างเท่าไหร่แสดงว่าจมูกหรือว่าจะงอยของครุฑเนี่ย ท่านผู้ชมฮะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์อ่ะพูดไงดีเอ่ยเนาะปอปายังไม่เคยทำคลิปมานำเสนอเล่นๆเลยนะฮะเนาะว่าอย่างนี้นะอย่างนั้นนะวันนี้ก็บอกกันตรงนี้เลยอ่ะ น้ำรุ้งน้ำทองยังจับอยู่ฮะดูเอาฮะ สภาพอย่างนี้ถ้าตามเพจต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมมาซื้อขายก่อนค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า เป็นเหรียญที่สมบูรณ์ค่อนข้างจะ หลายเปอร์เซ็นต์เลยท่านผู้ชมฮะปอปาเคยขายตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบอะไรขึ้นไปฮะเหรียญนี้ใครอยากได้ฮะสภาพผิวก็น่าจะโอ้โหสูงเลยแต่ไม่เป็นไรฮะ อี พี นี้อ่ะ ปอปาขายให้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเชื่อว่านักสะสมที่ระดับมืออาชีพอยู่ในวงการนักสะสมจริงๆเนี่ยปอปาว่าน่าจะดูออกหรือไม่ก็ อืมเป็นคำพูดจากปอปาที่ลองแนะนำดูนะฮะเนาะก็ลองดูอ่ะจะพูดไงดีเอ่ยใครอยากได้ฮะน้ำลุงน้ำทองจับอยู่ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะฮะ สภาพใกล้เคียงกันทั้งหมดนะ โอเคไหมเหรียญละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเรามีกันไม่กี่เหรียญแล้วนะไปพร้อมตลับเลยโอเคนะฮะจบตรงจากอ่าห้าบาทคุดเก้าเหรียญนะท่านผู้ชมฮะ ตรงนี้ หลังจากปปาประกาศรับซื้อเพียงไม่กี่วันเหรียญนี้ทะลักเข้ามาอยู่พอสมควรฮะฉะนั้นเท่ากับว่าหลังจาก อี พี นี้ออกไปเนี่ยปปาประกาศแจ้งเตือนว่าราคาเหรียญสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ผ่านใช้และไม่ผ่านใช้ของรัชกาลที่แปดท่านผู้ชมฮะ ได้ ถึงเวลาลดราคาลงแล้ว อี พี นี้ล่าสุดแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างมากแต่ก็ถือว่าเป็นเหรียญโบราณไงท่านผู้ชมบางคนบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นและก็ไม่เคยรู้จักเคยสัมผัสด้วยซ้ำ ใครอยากได้ไปสัมผัสลองดูนะฮะ เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทสำหรับเหรียญผ่านใช้ถ้าไม่ผ่านใช้ก็สองร้อยบาทโอเคไหมฮะนะเนี่ยสภาพผิวท่านผู้ชมฮะไม่ต้องกลัวฮะเนียนเลยนะฮะปอปาได้มาปอปาทีแรกประกาศรับซื้อปอปายังอึ้งอยู่ว่าเหรียญแบบนี้จะมีอยู่ไหม มีอยู่จริงๆท่านผู้ชมฮะเหมาะสำหรับใครหลายๆท่านนักสะสมที่ต้องการเก็บของใหม่ไปสะสมหรือใครที่อยากได้เหรียญที่ผ่านการใช้งานเริ่มต้นจากตรงนี้ไปก่อนโอเคนะฮะประมาณแบบนี้อ่ะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะปอปาคิดว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกชนิดราคาหนึ่งปีหนึ่งราชการหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า ปัจจุบันมันน่า อนาคตเนี่ยจะหาพบเจอสภาพที่สวยค่อนข้างยากและราคาก็จะสูงกว่านี้อยู่แล้วท่านผู้ชมนะเพราะวงการเหรียญบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะโด่งดังพอสมควรฉะนั้นแน่นอนฮะเหรียญโบราณเนี่ยนะก็บางชิ้นราคาก็น่าจะ น่าจะมีราคาสูงหรือไม่ก็ <laughs> ถ้าพบเจอได้มากราคาก็อาจจะ drop ลงโอเคเนาะไม่รู้จะพูดยังไงดีกับนักสะสมอ่ะจบจากยี่สิบห้าสตางค์มาดูห้าสิบสตางค์ ปีสองสี่แปดเก้าปีเดียวกันท่านผู้ชมฮะรูปแบบพระเศียรเล็กทั้งคู่เลยนะฮะปอปาลืมบอกไปนี่คือรูปแบบพระเศียรเล็กนะฮะ อ่ะใครอยากได้ฮะ ท่านผู้ชมฮะยี่สิบห้าสตางค์ปอปาลืมบอกแปดล้านกว่าเหรียญฮะฉะนั้นจึงพบเจอได้ง่ายปอปาทำการประกาศไม่กี่วันเหรียญทะลักเข้ามาเลยท่านผู้ชมนะปอปาไม่มั่นใจว่าปอปาจะส่งต่อได้มากน้อยแค่ไหนฉะนั้นแน่นอนฮะราคา drop ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วราคาไปพูดคุยกับน้องแอดมินนะฮะโอเคเนาะจบตรงยี่สิบห้าตังค์เนี่ยห้าสิบสตางค์ฮะอันนี้เป็นสภาพผ่านใช้แต่ยังสวยอยู่นะท่านผู้ชมนะ สองล้านกว่าเหรียญเปรียบเทียบแล้ว สามสี่ เท่าตัวเลยทีเดียวจำนวนการผลิตฉะนั้นเหรียญนี้แน่นอนฮะแม้กระทั่งตามเพจต่างๆก็ขายราคาสูงกว่ายี่สิบห้าสตางค์อยู่แล้วฉะนั้นวันนี้ฮะ ผ่านการใช้งาน ยังดูสวยอยู่นะท่านผู้ชมฮะเหรียญละสองร้อยบาท นะ ขอสักสองร้อยบาทก่อนท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยแล้วก็หายากกว่าหายากอันดับที่หนึ่งเลยนะท่านผู้ชมนะหายากอันดับที่หนึ่งเลยนะ อ้าวฉะนั้นใครอยากได้ฮะผ่านใช้เหรียญละสอง สองร้อยบาทถ้าไม่ผ่านใช้ท่านผู้ชมฮะตามเพจต่างๆเนี่ย ท่านผู้ชมเชื่อฮะ เชื่อไหมฮะว่า เจ็ดถึงแปดร้อย บาทพันกว่าบาทเลยทีเดียวถ้าเป็นไม่ผ่านใช้ผ่านใช้ก็จะอยู่กันที่สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยอะไรประมาณนั้นไล่กันไปตามคุณภาพของเหรียญวันนี้ปอปาขอสองร้อยขอสองร้อยบาทถ้าไม่ผ่านใช้แน่นอนฮะราคาทบครึ่งกว่าเลยด้วยซ้ำไปเนาะโอเคนะ น่าเก็บสะสมนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่มีอ่ะจบจากตรงนี้ใครอยากได้ก็สามารถไลน์เข้ามานะฮะสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์รัชกาลที่แปดโอเคเนาะ ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญที่ ได้รับความนิยมเมื่อหลายปีก่อนฮะก็คือได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันวันนี้ ราคาเหรียญขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญ บางคนบางท่านนะฮะ จะรู้ดีให้นักสะสมว่าย้อนหลังไปหลายปีก่อนเนี่ยราคา สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน บางครั้งดีไม่ดีซื้อขายกันเองระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนี่น่าจะโดนถึง สามพัน กว่า สี่พัน กันเลยทีเดียวย้อนหลังไปท่านผู้ชมฮะแต่ปัจจุบันวันนี้มีเหรียญน้องๆนะเข้ามากบเกลื่อนนะฮะแล้วก็มีโซเชียลค่อนข้างจะบุกเข้ามาแรงใครที่มีก็สามารถส่งขายกันมาตลอดๆทำให้เหรียญรุ่นนี้นั้นก็ค่อนข้างจะพบเจอกันหลายเหรียญหรือไม่ก็ออกจากกองกระสาบมาบ้างตามข้อมูลที่ก็ข้อมูลนี้เยอะมากท่านผู้ชมแต่เอาตรงนี้ก่อนเนาะอ่ะปัจจุบันวันนี้เมื่อวานนี้นะ อี พี ที่ผ่านมาสภาพไม่สวยเท่านี้นะฮะ ปอป่านี้แบ่งปันไปในเหรียญละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท วันนี้สภาพผิวแบบนี้ดูเอาท่านผู้ชมนะฮะอ่ะก็มีร่องรอยกันบ้างแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน <laughs> วันนี้สวยกว่าเมื่อวานฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเรามีกันอยู่สองเหรียญปอป่าไม่ได้บอกว่าไม่มีติด อ่าสิ่งแปลกปลอมเลยนะฮะมีนะท่านผู้ชมแต่เขาสวยกว่าเมื่อวานนะสวยกว่าเมื่อวาน หนึ่งพันสองร้อย บาทสองเหรียญท่านผู้ชมฮะอ่ะดูก่อนเนาะดูให้อ่าขึ้นใจแล้วก็ตกลงปรงใจเอา อ่ะเดี๋ยวปอปาขอสังเกตช่วยนะฮะเนี่ยท่านผู้ชมฮะประมาณนี้นะฮะนะเอาใครอยากได้ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังฮะสองเหรียญนี้ ปอปาก็ อ่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทสภาพผิวสวยแทบจะไม่เหรียญรุ่นนี้ผ่านการใช้งานยากท่านผู้ชมเพราะว่าไม่ได้ออกมาอยู่ในระบบท่านผู้ชมฮะนะ อาจจะมีติดเหลืองบ้างอะไรบ้างก็เพียงแต่ว่าระยะเวลาผ่านไปหลายปีเท่านั้นเองบ้านเราเป็นเมืองร้อนแน่นอนนะจับสัมผัสไปครั้งเดียวฮะถ้าสมัยก่อนนะจับแล้วไปใส่ตลับหรือเก็บไว้เนี่ยเชื้อราจากมือเราความร้อนเนี่ยไอร้อนเนี่ยเขาจะไปกระทบกับผิวเหรียญแล้วเรามองไม่เห็น หลังจากนั้นก็จะทำปฏิกิริยาให้เหลืองติดดำติดเชื้อราติดถ้าใครเก็บรักษาไว้ไม่ดีโอเคนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาทท่านผู้ชมฮะวันนี้ บาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินฮะเรามีกันมาสองเหรียญอ่ะมีกันมาสองเหรียญสภาพแบบนี้ สวยฮะท่านผู้ชมผ่านการใช้งานแต่สวยอ่ะ ภาพอาจจะไม่สว่างพอนะท่านผู้ชมฮะอ่ะดูสังเกตดูท่านผู้ชมประมาณนี้นะฮะอ่ะประมาณนี้ ทั้งสองเหรียญคุณภาพใกล้เคียงกันฮะนะผ่านการใช้งานทั้งสองเหรียญ อ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญละ อืมปอปาสภาพสวยเลยท่านผู้ชมไปพร้อมตลับเลยนะฮะเดี๋ยวปอปาพิจารณาเองเครื่องลาดก็ยังพอคมชัดอยู่เนาะแบบนี้ก็ค่อนข้างจะหาพบเจอได้ยาก โอเคไหมฮะเหรียญละ หนึ่งพัน บาทฮะเหรียญละ หนึ่งพัน บาทปอปาขายสินค้าตามคุณภาพที่เป็นประสบการณ์จากปอปาด้วยจะถูกหรือแพงก็ฝากอขอโทษนักสะสมทุกคนทุกท่านนะท่านผู้ชมดูนะฮะอ่ะด้านบนนะฮะไม่ว่าจะเป็นขอบจะเรียกว่าเม็ดไข่ปลาก็ได้นะฮะนะเหลือครบอยู่ขอบก็ยังครบถ้าขอบหายไปตรงเม็ดจุดไข่ปลาก็จะเลือนลางไปด้วยฉะนั้นก็สังเกตดูนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวนี้ขอบก็ยังเหลืออยู่ครบด้านหลังนี่คมชัดนะไม่ว่าจะเป็นรูปอ่าต่างๆเนี่ยนะ ตราแผ่นดินเนี่ยยังเหลืออยู่ครบเลยท่านผู้ชมนะ ปอปาก็ได้วินิจวิเคราะห์แล้วแหละนะวินิจวิเคราะห์แล้วโอเคไหมฮะอ่ะเนี่ย ยังสวยทั้งคู่ท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานก็จริงอ่ะเหรียญละ หนึ่งพัน บาทเนาะเหรียญละ หนึ่งพัน บาทลองดูนะฮะลองดูนะฮะอ่ะ วันนี้ อี พี ที่สิบห้าขายเหรียญฮะ ได้เดินทางมาถึง สุดท้ายของรายการแล้วล่ะเวลาเนาะก็ฝากขอบคุณสำหรับนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญกับช่องของปอปาฝากขอบคุณนักสะสมที่ส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของปอปามากไปกว่านั้น ฝากสวัสดีชาวคอมเมนต์นะฮะปอปาฝากขอโทษแล้วก็ฝากสวัสดีกันทุกคู่ทุกคนที่คอมเมนต์และปอปาไม่ได้เข้าไปตอบเป็นระยะเวลาหลายวันพอสมควรด้วยภารกิจแล้วก็งานยุ่งนะท่านผู้ชมนะ ก็แต่ก็ยังดีใจฮะยังมีคอมเมนต์กันมาบ่อยๆเดี๋ยวดูวันนี้ว่าปอปาจะได้เข้าไปตอบไหมนะอาจจะตอบย้อนหลังกันไม่ว่ากันเนาะอ่ะก็สวัสดีกันตรงนี้เลยก่อนก่อนจะได้เข้าไปตอบนะฮะ รักและคิดถึงทุกคนฮะ ด้วยความเคารพนับถือจากปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ